ไปเลยกันต่อค่ะทางตำรวจนะคะมีข่าวดังเด็กแต่ว่าบีเบาเกลียงลงพื้นที่กันนะข่าวนี้นะตำรวจของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเขาสามารถจับแก๊งมือปืนรับจ้างนะคะที่ว่าได้รับค่าจ้างถึง1
ครับ อืม
ล้านบาทนะคะแต่ได้ตามไปเลยทำเพื่อก็ถูกขังคุกอยู่ดีนะคะเพราะว่าเป็นคดีปลิดชีพเจยิ่งค่ะเจยิ่งก็เป็นคนดังของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะในปมขัดแย้งผู้มีอิทธิพลคนดังเมืองใต้เพื่อเร่งรวบรวมหลักฐานจับผู้จ้างวานค่ะแรกแต่ว่าค่ะพลตำรวจตรีวันชัยเอกพรพิษค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
อืม
8พร้อมด้วยพลตำรวจตรีส้นทิชัยอาวัฒนากุลเทพรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8ค่ะได้ควบคุมตัวนะคะของนายธัญญะหรือว่านายบอมค่ะนามสกุลวิชัยดิษฐ์อายุ30ปีค่ะเป็นชาวจังหวัด สุราษฎร์ธานีนะคะอยู่ที่อำเภอดอนซักคนนี้เนี่ยเป็นมือปืน แล้วก็มีนายเอ็มค่ะนายณัฐพงษ์สุวรรณน้อยอายุ31ปีค่ะดอนซักสุราษฎร์ธานีเช่นเดียวกันคนนี้ขับรถและก็นายรณกรวิชัยดิษฐ์ค่ะหรือว่าชื่อเล่นว่าวัด49ปีเป็นชาวตำบลคุ้นทะเลค่ะเป็นคนนี้จะท่ามือปืนและก็นายอัฐพรหรือว่านายเบสนะคะนามสกุลนพคุณอายุ67ปีเป็นชาวยานยาวอำเภอคีรีรัตน์นิคมนะคะคนนี้เป็นผู้ประสานแม่ทำงานรวมกันเป็นทีมนะคะในการที่จะไปชี้จุดประกอบคำรับสารภาพโดยมีกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษค่ะพร้อมด้วยอาวุธครบมือคุมกันอย่างหน้าแน่นนี่เขาทำงานกันดีแบบนี้แต่เขาไม่รวมตัวไปเปิดบริษัททำงานดีๆกันก็ไม่รู้นะ
อืม อืม นะครับพลตำรวจตรีวันชัยนี่แหละครับแกกาบอกว่าหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจจุดคลี่คลายคดี มีไล่พักส่วนเลยมารวมกันนะครับใช้เวลา15วันเองนะครับสืบสวนจนทราบว่าสาเหตุความขัดแย้งมาจากวงการพนันครับจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานในส่วนของนิติวิทยาศาสตร์หลักฐานทางเทคโนโลยีจนทราบว่าผู้ก่อเหตุทั้งเม็ดนะทราบว่าใครเป็นคนก่อเหตุทั้งเม็ดเลยนะครับและเพราะพฤติกรรมว่าเป็นกระบวนการมือปืนรับจ้างจึงรวบรวมหลักฐานและก็ข้ออนุมัติหมายศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีออกหมายจับผู้ต้องหาในกลุ่มแรกย้ำอีกทีนะครับว่าในกลุ่มแรกนี่4คนที่มาทำเพศมาได้แต่ว่ามือปืนคนขี่รถไอ้มือปืน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
คนรับงานและก็คนประสานนะ
คุณประสานค่ะ
ก็พามาทำเพศหมดเลยตั้งแต่ว่านะครับ
อืม
ทีนี้คนที่รับงานคนทั้งหมดเนี่ยรับสารภาพเลยเพราะหลักฐานมันชัดเจนนะครับ
ค่ะ ค่ะ มันค่ะ
รับสารภาพแล้วก็บอกว่าเนี่ยรับจ้างมาวงเงินเนี่ยมากกว่า1 ล้านแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งจะได้ แล้วก็มีการซัดทอดถึงผู้จ้างวานกัน นะครับสำหรับผู้จ้างวานวันนี้เนี่ยทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ
อ๋อ ค่ะ
ลงมาเองเลยครับลงมาแถลงที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในช่วงบ่ายวันนี้ครับเราไปฟังเสียงของพลตำรวจตรีวันชัยเอกพรพิษครับ
ค่ะ
จากเหตุเกิดเมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็ 15 วัน ก็แจ้งให้สื่อทราบกันไปแล้วว่าเรา ดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานวันนี้ทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้ประเด็น ได้ข้อมูลตัวบุคคลผู้กระทำความผิด ตามวัตถุพยานตามหลักฐานพยานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ รวมทั้งในเรื่องของทางเทคนิคต่างๆและก็การสอบสวนปากคำบุคคลทุกอย่าง วันนี้เราสามารถ ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาที่กระทำความผิดในคดีนี้ได้ กลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการทำความผิดเนี่ยมันก็เป็นกลุ่มคนที่ ชอบเล่น พวกเล่นการพนันก็ขัดแย้งกันในส่วนของเรื่องนี้ ครับ
ผู้จ้างวานล่ะคะ
ผู้จ้างวานออกหมายจับนะรู้ตัวเรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะครับ ก็แจ้งให้สื่อพี่น้องประชาชนทราบแล้วว่ามีการทำความผิดเกิดขึ้นก็ต้องมีคนถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ก็มาย้ำกันอีกทีนึงค่ะว่าสำหรับคดีนี้ค่ะเกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงนางสาวจิตรพัฒน์เชิดชูพงษ์เจริญค่ะหรือว่าคนสุราษฎร์รู้จักกันในนามของเจยิ่งนะอายุ 43 ปีเสียชีวิตภายในคาแค่เลขที่
นะครับ ครับ ครับ
124/114 ค่ะอยู่ที่ตำบลบางชุมโทหมู่ที่ 1 ตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะซึ่งใช้สถานที่ลักลอบเนี่ยสถานที่เนี่ยเขาใช้หลักเล่นการพนันกันนะคะ
อืม อืม
และก็เกิดเหตุในวันที่ 6 มิถุนายนค่ะโดยแนวทางการสืบสวนของตำรวจเชื่อว่ามาจากสาเหตุความขัดแย้งในวงพนันค่ะคุณผู้ชม
อืม
เนื่องจากว่าเจยิ่งผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยมีพฤติกรรมเป็นเจ้ามือการพนันรายใหญ่นะคะเห็นไหมว่าทำกันแบบให้
อืม
ทั้งสูญเสียชีวิตสูญเสียทรัพย์สินนะคะแล้วก็มือปีนเองก็คิดสั้นไปประกอบอาชีพพนันเนาะ
อืมนะครับ อ่ะ นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าตำรวจเนี่ยใช้ไล่ภาคส่วนมารวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดในเห็นชัดเจนนะครับตั้งแต่จุดที่หนึ่งที่มีการประสานงานกันนะครับบริเวณห้างดังแห่งหนึ่งอันนี้มีวงจรปิดชัดเจนเห็นถึงรูขุมขนเลยว่าใครเป็นใครนะครับจุดที่สองเนี่ยก็คือจุดที่ลงมือสร้างงานนะก็มีวงจรปิดอีกนะครับจุดที่สามคือจุดบ้านพักที่ไปกระจายแยกย้ายกันนะครับสามจุดที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพมาเลยแต่ว่าแน่นอนจับมาแล้วซี่นะครับเลือกผู้บงการวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะมาแถลงโดยตนเองครับ
เร็ว ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ดินไม่ลุดนะคะ
ก็เป็นคดีใหญ่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ค่ะ